มา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Mister Fight on Tour by ตอนตาล่า ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับผม ขอบคุณสถานที่ตลาดค้าเจริญตึกร้านโกโก้เลี้ยวแควซ้ายมือชื่ออะไรครับ ชื่อนนท์มาไหนครับ บ่อพลอยครับผมอ่ะขวามือครับ กำปั้นมาไหนครับ ท่าม่วงครับผมโอเคบ่อพลอยมาท่าม่วงขอบคุณนะ ท่ามุม เวลาเวลาเวลา ชก สอง สามไปไหมสี่อากาศห้าอากาศ ชก ไหวไหม ไหวไหมยกได้นะ
อีกรอบไหมอีกรอบอีกรอบเอาให้สุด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 
อ่ะอีกรอบหนึ่งให้อีกรอบหนึ่งอ่ะ ชก
หาคู่ชกแล้วต่อยดีด้วยนะ
ใช่พี่อันนี้เขามีคู่อยู่แล้วพี่แต่ว่าคู่เขาถอน
แสดงว่าทำการบ้านมาเยอะนะ
พอไหม พอไหม โอเคพอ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 
เอาละครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่มาร่วมสนุกด้วย